เพื่อนๆครับวันนี้นะครับ ผมมีสูตรในการทำใส้เตาอบถ่านนะครับใส้เตาอบถ่านสองร้อยลิตรถังสองร้อยลิตรของเรานี่นะครับ เพราะว่าผมทำออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆได้ผลตอบรับที่ดีมากเลยครับผมเลยนำความรู้นี้มาแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ เออเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับปรุงในการใช้เตาถ่านของตัวเองได้นะครับ <coughs> เพื่อนๆครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง การทำใส้เตาอบถ่านนะครับ นี่นะครับนี่คือใส้เตานะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่อง ห้านิ้วนะครับ โดยที่เราจะเจาะ อย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่งก่อนนะครับนี่คือการแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งเสร็จ เราก็มาแบ่งครึ่งอีกนะครับแบ่งครึ่งอีก เป็นสี่ช่องนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ของผมจะเป็นสามเซนนะครับ สามเซน ตรงนี้เจาะให้ใกล้ที่สุดเลยนะครับ แนวเชื่อมนี้เสร็จแล้วก็จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เป็นสี่เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการเจาะรูนะครับ โดยการเจาะนำไปก่อนนะครับ เจาะสลับนะครับเจาะสลับนะครับหนึ่งสองสามนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาเริ่ม หนึ่งสองสาม เดิมนะครับ ก็สลับไปเรื่อยๆนะ สลับไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับสลับ สลับกันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเจาะเลยนะครับ โดยรูข้างบนที่ผมจะใช้ สิบมิลนะครับ ข้างล่างจะเป็นเก้ามิล นี่นะครับ สิบมิลเก้ามิลสิบมิลเก้ามิลสลับกันไป นี่นะ จะเห็นอยู่ว่ารูมันจะสลับกันนะครับบนล่างบนล่างเป็นฟันปลานะครับสลับกันเป็นฟันปลา นี่นะครับ สลับกันเป็นฟันปลานะครับทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะครับ โอเคครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ
น้ำหน้าแก้การเกษตรเกี่ยวกับอาหารปั๊มน้ำเครื่องสูบน้ำปั๊มพ่นยาเครื่องตัดหญ้าเครื่องเกี่ยวข้าววายลายเครื่องปั่นไฟบริการท่านทั้งระบบอินทรีย์และก็ดีเซลก่อนซื้อสินค้า เราก็ ถ้าไปใช้บริการกับเราได้ที่ต่อ เธอยังทักทาย ถึงแม้ว่าเราจะกลายเป็นแค่